I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปป์ได้เตือนแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลนัดไปเยือนไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษงานสุดหินย้ำนัดนี้สำคัญมาก เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับเปิดเผยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่จะบุกไปเยือนไบรตันในวันเสาร์นี้มันสำคัญมากๆสำหรับพวกเขาปัจจุบันหงส์แดงรั้งอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่สี่อยู่เจ็ดคะแนนขณะที่ไบรตันรั้งอันดับที่แปดตามหลังลิเวอร์พูลเพียงแค่แต้มเดียวและไม่ลุ้นไปเล่นในถ้วยยุโรปในฤดูกาลหน้าทุกเกมมีความสำคัญอย่างยิ่งมันสำคัญมากๆสำหรับเราด้วยเหตุผลหลายประการเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเราเริ่มต้นหลังฟุตบอลโลกด้วยการชนะสองเกมจากนั้นก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดและการเสมอในฟุตบอลถ้วยผลการแข่งขันก็คือผลการแข่งขันแต่มีบางอย่างที่เราไม่ชอบเรามีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้และเรากำลังจัดการกับเรื่องนี้อยู่สัปดาห์นี้เราฝึกซ้อมกันได้ดีไบรตันสมควรได้รับความเคารพไม่มีใครมองข้ามพวกเขาอีกต่อไปพวกเขาเล่นดีๆและเต็มไปด้วยความมั่นใจพวกเขาไม่มีความกดดันการได้ไปเล่นในทั่วยุโรปจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแต่เรามีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้กับพวกเขา น่าจะดีกว่านี้เจอร์เก้นคล็อปป์เปรยคิดผิดพาลิเวอร์พูลทัวร์เอเชียปรีซีซัน กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลระบุว่าหากย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่พาทีมมาทัวร์ปรีซีซั่นในทวีปเอเชียแม้จะไม่คิดว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมฟอร์มย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลยอมรับว่ารู้สึกผิดที่พาทีมมาทัวร์ปรีซีซั่นในทวีปเอเชียหลังจากที่มีผลงานที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ทีมหงส์แดงเดินทางมาทัวร์ประเทศไทยและแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะเล่นกับคริสตัลพาเลซที่สิงคโปร์และเดินทางต่อไปที่เยอรมันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ดีในฤดูกาลนี้พวกเขากลับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักเมื่ออยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมี ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบเจ็ด นัดจนกุนซือในวัย ห้าสิบห้า ปียอมรับว่าถ้าเลือกได้คงจะไม่พาทีมมาทัวร์เอเชียในสัปดาห์แรกของปรีซีซั่น ผมจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเหรอผมคงจะไม่ไปเอเชียในช่วงสัปดาห์แรกเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวไม่ใช่ว่าเอเชียไม่เจ๋งนะแต่ผมคงไม่ไปแม้ว่าจะเป็นสัปดาห์ที่สามของปรีซีซั่นแต่เรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในมือของเราจริงๆมันเป็นเหตุผลให้ฤดูกาลนี้มันมีปัญหาหรือเปล่าผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่มันก็คงจะดีกว่านี้ถ้าเราทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปเราได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นแล้ว เดลิเมลเปิดเผยนะครับอเล็กอ็อกเล็กเชมเลนพร้อมลาหงแดงในช่วงหน้าหนาวนี้ เดลิเมลนะครับสื่อเจ้าดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าอเล็กอ็อกเล็กเชมเลนพร้อมที่จะอำลาลิเวอร์พูลในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยล่ะครับ แข้งดังในวัย ยี่สิบเก้า ปีเหลือสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นทำให้ปัจจุบันเขาสามารถเจรจากับสโมสรในต่างแดนได้ในขณะเดียวกันช่วงที่ผ่านมาก็เจอปัญหากับอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องรวมถึงล้มเหลวในการสอดแทรกขึ้นเป็นตัวจริงภายในทีมของเจอร์เก้นคล็อปแม้ช่วงหลังจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะทีมขาดผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแต่การมาของคริกโปก็ส่งผลถึงการลงสนามของเขาที่ยังประรองฟาบิโอ ฮาวิเลียตจาดานฮาร์สันและเตโกอาคันโตราอยู่แล้ว จากรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีเปิดเผยว่าอเล็กอ็อกเล็กเชมเลนสามารถเร่งเรื่องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แทนที่จะรอจนหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีรายงานว่ามีหลายทีมให้ความสนใจเขาอยู่อเล็กอ็อกเล็กเชมเลนครับทำไป สิบแปด ประตูและ สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัดให้กับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพ ลีกคัพ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพร่วมกับทีมนะครับ พอตเตอร์มาแรงขึ้นเต็งสองกุนซือโดนเด้งคนต่อไปแลมพาร์ดยังคงเต็งหนึ่งวิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ได้ปรับราคาให้เกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมเชลซีขึ้นจากเต็งห้ามาเป็นเต็งสองของกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะตกงานนะครับหลังพาทีมออกไปแพ้ฟูลแลม หนึ่งสอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาขณะที่เต็งหนึ่งก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดของกุนซือเอเวอร์ตัน พอตเตอร์นะครับพาทีมไร้ชัยชนะ สี่ เกมติดต่อกันทุกรายการแล้วแถมพ่ายแพ้ไปถึง สาม นัดรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีอัตราต่อรองลดลงจาก สิบแปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสิบแปดไม่รวมทุนลงเหลือแค่ เก้าต่อสี่ แทงสี่จ่ายเก้าไม่รวมทุนเท่านั้นนะครับ โดยอัตราต่อรองกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จำลานตำแหน่งคนต่อไปเต็งหนึ่งแฟรงค์แลมพาร์ดเอเวอร์ตัน สี่ต่อห้า เต็งสองเกรแฮมพอตเตอร์เชลซี เก้าต่อสี่ เต็งสามเดวิดมอยเวสต์แฮม สิบสามต่อสอง เต็งสี่มีสองคนนะครับแกรี่โอเนลบอลมัด แปดต่อหนึ่ง และนาธานโจนเซาท์แฮมป์ตัน แปดต่อหนึ่ง ราคาเท่ากันเต็งหกเบรนแดนโรเจอร์เลสเตอร์ซิตี้ สิบสองต่อหนึ่ง เต็งเจ็ดมีสองคนเจสซี่มาร์จากลีด ยี่สิบต่อหนึ่ง และอันโตนิโอคอนเต้จากสเปอร์ ยี่สิบต่อหนึ่ง เต็งเก้าปาทริกเวล่าคริสตัลพาเลซ ยี่สิบแปดต่อหนึ่ง และเต็งสิบสตีฟคูเปอร์ฟอเรสต์ สามสิบสามต่อหนึ่งนะครับ หงแดงทีมกินนักเตะปัญหาเดิมที่เกินการควบคุม ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าวิกฤตตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทีมหงแดงลิเวอร์พูลณเวลานี้เป็นสิ่งหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อผลงานในสนามของทัพหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บรวมกันคิดเป็นจำนวนเกมมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยที่มีสิงโตน้ำเงินครามเชลซีตามมาเป็นอันดับที่สองเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายแถมแต่ละคนยังเป็นตัวหลักและต้องพักนานอีกด้วยส่งผลให้ผลงานในทีมในฤดูกาลนี้ในปี สองพันยี่สิบ สองถึงสองถึงสาม ลุ่มๆดอนๆและรั้งอันดับที่หกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้และที่สำคัญนะครับแข้งรายล่าสุดเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างมากและมีอิทธิพลต่อทีมนั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ที่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาจากเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและต้องพักอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ทั้งลุยส์ ดิอาซ โรเบโต เฟอร์มิโน ดิโกโจตาและเจมส์มิลเนอร์และอาตูเมโลก็บาดเจ็บไปอยู่แล้ว ส่งผลให้การนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มีนักเตะพลาดลงเล่นร่วมเป็นจำนวนเกมมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นัดขณะที่เชลซีตามมาเป็นอันดับที่สองรวมกันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นัด ถามว่าทำไมนักเตะลิเวอร์พูลถึงบาดเจ็บบ่อยขึ้นเรื่อยๆจึงลองตั้งคำถามและวิเคราะห์คำตอบได้ก็คือเหตุผลที่หนึ่งคือสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปที่เน้นให้นักเตะวิ่งไล่ pressing เอาบอลกลับมาครอบครองให้ได้ซึ่งจากสถิติการวิ่งของนักเตะแต่ละคนมีอัตราที่สูงกว่าทุกทีมเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก เหตุผลที่สองคือโปรแกรมการแข่งขันที่ถี่ยิบ สองถึงสาม แมตช์ต่อสัปดาห์ทั้งเกมลีกและฟุตบอลถ้วยภายในประเทศและยังมีต่างประเทศอีกด้วย ทำให้ตัวนักเตะมีโอกาสบาดเจ็บและล้าสูงกว่าทีมอื่นๆเหตุผลที่สามก็คือการใช้นักเตะซ้ำๆไม่ได้มีการหมุนเวียนรวมทั้งดวงและความโชคร้ายของนักเตะแต่ละคนทำให้อาการบาดเจ็บเกิดขึ้นบ่อยได้ และง่ายไม่มากกับทางแก้ของเจอร์เก้นคล็อปก็คือเปลี่ยนสไตล์การเล่นลดความเสี่ยงนักเตะบาดเจ็บและเพื่อผลการแข่งขันเพราะระยะหลังโดนผู้จัดการทีมอื่นจับทางได้และแผนการเล่นได้หมดแล้ว รวมทั้งผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะในแต่ละแมตช์เสียบ้างไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นหงแดงทีมที่กินนักเตะไม่ใช่หงแดงตะแคงฟ้าอย่างที่เคยเป็น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับแฟนๆห้ามลืมด้วยนะครับนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีคิวลงเตะกับไบรตันค่ำคืนนี้สี่ทุ่มตรงนะฮะแล้วเรามาคุยกันหลังเกมเช่นเคย ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ